และสิ่งที่เพื่อนๆจะได้เห็นในวิดีโอนี้นะครับคือความลับของเลมอนที่หลายคนยังไม่รู้
ฮ่าฮ่า Infinity รัก
สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับพอดีผมไปเจอวิดีโอใน Tiktok มาวิดีโอหนึ่งครับวันนี้ขี้เกียจเปิดให้ดูแล้วเอาง่ายๆเลยนะครับเวลาเราใช้ปากกาไฮไลท์ mark ในหนังสือเนี่ยที่เราต้องการแล้วเราทำผิดครับเราสามารถใช้น้ำเลมอนเนี่ยลบออกได้ครับว้าวน่าสนใจนะครับปกติปากกาไฮไลท์ถ้าผิดก็คือผิดเลยมันไม่มีทางลบได้ใช่ไหมครับแต่เขาบอกว่าเลมอนทำได้ครับอู้ มันจะจริงหรือเปล่าก็มีทางเดียวต้องมาพิสูจน์ไงมาเรามาลองพิสูจน์ทำกันดูเลยครับอ่ะมาครับขั้นแรกแล้วก็อ่านหนังสือมาหนึ่งเล่มนะครับเปิดมาสักหน้าหนึ่งอ่าหน้าเดียวเอ้ยทำอะไรเนี่ยกินนมกินนมอ่ะสมมติว่าเราเจอตรงนี้ครับอุ้ยน่าสนใจครับตรงนี้ครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนครับอย่าลืมดู ห้าห้า Infinity นะครับตุ้ยไม่ใช่ครับอ่านะครับเรา mark ไว้ก่อนนะสมมติเราใช้ปากกาไฮไลท์ปึ๊บเราเขียนนี้ใช่ไหมครับแล้วเราพลาดครับอู้ สืออุ้ยผิดไปเยอะเลยงามไส้ เอาไว้ก่อนไว้ก่อนอีกสีหนึ่งด้วยอ่าเราดูหลายสีนะครับอ่าอุ้ยบรรทัดนี้ก็ชอบเหมือนกันครับมาเลยครับลากมาครับแบบผู้คนจะอู้สือว้าวผิดอีกแล้วโอ้โหอ่าเห็นไหมครับถ้าผิดอย่างนี้เราต้องแก้ไขครับต้องแก้ไขยังไงดีครับนี่เลมอนครับอ้าวหนังสือปิดไปแล้วโถอ่ะนี่ครับวิธีการทำมาเขาบอกให้ผ่าเลมอนครึ่งหนึ่งครับอ่า นี่จะได้น้ำตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เอา cotton bud ครับจุ่มๆที่น้ำนี้ครับแล้วก็ป้ายตรงส่วนที่ผิดครับมันจะออกเลยครับมามาลองดูกันว่าจริงหรือเปล่าเนาะเอาน้ำเมื่อกี้ไปไหนซะแล้วอ่ะนี่อ่ะโอเคมาดูกันนะครับมา นี่ครับเราวันนี้เอา cotton bud ไปไปไปอย่างนี้ครับแล้วก็ไปไปที่ตรงที่เราต้องการลบครับนี่ฟึบ ฟึบ อ้าว ไหนอ่ะดูสิมันค่อยๆซึมหายไปหรือเปล่าอ้าวเฮ้ยมันก็ออกอยู่นะเนี่ยเห็นไหมดูที่หัว cotton bud นี่เห็นไหม มันก็ออกมาอยู่นะแต่ที่ตัวหนังสือมันยังไม่จางไปขนาดนั้นเอาใหม่เอาใหม่ลองซ้ำอีกที ชืบอ้าวอะไรอ่ะไม่เห็นออกเลยเอาใหม่อีกทีอ่ะมาอ้าว อ้าวไหน ไหนไหนครับไม่เห็นออกเลยว้าวอะไรเนี่ย ฮะเอาเอานี่เลย ป้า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  no no หนังสือเหลืองหมดเลยเหลืองหมดเลยแต่ก็ไม่ได้ครับโอ้โหเอา งี้หนังสือเสียหมดเลยทะลุไปแล้วเนี่ยเอ้าไหนครับไม่เห็นจะได้เลยครับคุณหลอกดาวนี่ครับไหนบอกว่าทำได้ไงครับอ้าวซะงั้นเลยครับเอ๊หรือว่ามันเป็นชนิดของกระดาษครับตัวนี้อาจจะเป็นกระดาษที่แบบสีเหลืองๆบางๆเห็นไหมมันอาจจะทำไม่ได้ก็ได้นะครับเราลองเปลี่ยนแบบของกระดาษดีกว่าไหมอันนี้นี้วางไว้ก่อนนะเผื่อนะอ่ะลองดูนี่อ่ะอันนี้เป็นกระดาษที่มันสีขาวนี่เลยอ่านี่มีลุ้นนะอาจจะได้ก็ได้นะครับลองดูอันนี้ละกันนะครับทั้งสองสีอะไรเหมือนเดิม อุ๊บอุ๊บอุ๊บ อ่ะแล้วก็สีชมพูนะครับขีดมาจืดอุ๊บอุ๊บอุ๊บอ่ะมาลองดูครับว่าถ้าเป็นกระดาษแบบนี้จะได้หรือเปล่านะครับอย่าถามผมนะครับว่ามันคือกระดาษอะไรครับแต่ละผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับผมไม่รู้ประเภทของกระดาษเหมือนกันนะครับแต่เห็นว่ามันเป็นคนละสีแล้วก็ความแข็งต่างกันอันนี้มันจะแข็งกว่านิดนึงก็เลยเอามาลองเปรียบเทียบสองแบบดูนะครับอ่ะมาลองดูอันนี้นะครับ ฮึบ เนี่ยที่หัวของคัตเติ้ลบัตก็ติดมาแต่ว่าที่หนังสือเราก็ไม่จางไปเหมือนเดิมครับ อ่าไม่ได้อย่างนี้สีชมพูก็ไม่น่าจะได้ด้วยเพราะดูแล้วทำเหมือนกันสองอันตลอดเลย ไม่เห็นได้เลยครับผม ไม่ได้ครับอ้าวแล้วครับยังไงล่ะครับทีนี้ครับจางลงไหมมันจางลงไหม ก็ไม่จางลงนะทำยังไงก็ไม่ได้ครับเอาละครับทีนี้จะทำยังไงล่ะครับงามไส้ครับอ่าไงเป็นงั้นล่ะครับไม่มันไม่ได้อะครับอ่ะเดี๋ยวเพื่อนไม่เชื่อว่ามันทำได้จริงครับดูวิดีโอที่ผมไปพบเจอมาแล้วกันครับว่าเขาทำได้ยังไงครับ
That you really like. Uh, Harry worked early the next morning. Oh! And then you accidentally highlight it. Put a little bit of lemon in here. We can easily remove it just like that. <gasps> Whoa! It literally disappeared. Oh, oops, I accidentally highlighted the whole page. Well, good thing I got my lemon. Ooh, look, it's all gone. I feel like I find that more effective.
เห็นไหมครับเขาทำได้ครับโอ้ ตรงเนี้ยเท่าที่ดูนะครับเขาไม่น่าจะใช้การตัดต่อหรือมีทริคอะไรนะครับแต่ผมว่ามันน่าจะมีความแตกต่างอยู่สองจุดแล้วกันนะหนึ่งคือชนิดของกระดาษหนังสือนั้นที่เขาเอามาทดลองทำนะครับในประเทศเขาอาจจะไม่เหมือนกับของประเทศเราก็ได้นะครับอันนี้ส่วนแรกนะครับส่วนที่สองคือเลมอนครับอาจจะเป็นเลมอนคนละพันธุ์ครับอันนี้นี่คือผมเข้าไปซื้อในหาดใหญ่ในเซ็นทรัลเลยนะกว่าจะหาเจอเนี่ยที่บ้านผมนะทวีนี่ไม่มีเลมอนนะครับมีแต่มะนาวเออใช่มะนาวน่าสนใจครับว่าถ้าเกิดใช้มะนาวแทนเลมอนจะทำได้หรือเปล่าอ่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าครับว่าถ้าใช้มะนาวจะเป็นยังไงนะครับมา นี่ครับผมไปเจอมาที่ตลาดครับปุ้มนี่คือมะนาวจริงๆครับนี่คือลูกมะนาวเลยนะครับซึ่งแบบผมลองผ่าดูครับนี่ดู เห็นไหม ข้างในมันคือมะนาวนะครับไม่ใช่เลมอนนะครับมะนาวยักษ์ใหญ่จัมโบ้มโหฬารมากครับแล้วเราดูกันครับว่าถ้าเกิดใช้มะนาวแทนเลมอนจะสามารถลบปากกาไฮไลท์ได้แบบนั้นหรือเปล่านะครับมาดูกัน มาลองดูกันอุ้ยตรงนี้น่าสนใจเลยเราขอ mark ไว้หน่อยดีกว่านะครับแหวบอุ๊บเอ้าผิดซะงั้นแหม เอาเปลี่ยนสีมั่งก็ได้นะเอาบรรทัดนี้มั่งครับเอาจะเอามาตรงนี้ครับ แอบอุ๊บโอ้โหผิดเหมือนกัน โอ้ยเอามาอ่ะมาลองดูครับว่าถ้ามะนาวจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าบ้านเรามันหาเลมอนยากไงบางทีถ้าเกิดใช้มะนาวอาจจะแทนได้หรือเปล่านี่ต้องลองดูครับตอนนี้ครับวัดกันเลยมาอ่ามะนาวนะครับลองไปดู แวบแวบเอ้ย เหมือนจะไม่ได้ ดูไม่มีความแตกต่างเลยฮ่าไม่ได้แน่เลยครับ วืบ อึ๊บอ้าวไม่ได้ครับไม่มีผลครับมันดูเหมือนจะจางนิดหน่อยแต่ไม่ใช่ครับเหมือนว่ากระดาษมันเปียกอะไรครับพูดง่ายๆนะมันกระดาษเปียกแล้วก็มันก็เลยดูจางนิดนึงแต่ว่าถามว่าลบได้ไหมลบไม่ได้ครับอ้าวแล้วสรุปคือยังไงล่ะครับยังไงก็ไม่ได้ครับ แต่เลมอนก็ไม่ได้จะมะนาวก็ไม่ได้ คุณหลอกดาวอีกแล้วใช่ไหมครับวิดีโอนี้ เพราะฉะนั้นการพิสูจน์คลิปวิดีโอจาก Tiktok ในวันนี้นะครับว่าเราสามารถใช้เลมอนลบปากกาไฮไลท์จากหนังสือที่เราเขียนผิดได้นั้นไม่เป็นความจริงครับเป็นวิดีโอเพื่อความบันเทิงครับ แต่ก็อย่างที่บอกแหละมันก็ดูน่าจะจริงนะโอ๊ยไม่รู้อันนี้ไม่รู้ครับแต่ตอนที่ผมทำวันนี้คือไม่ได้นะครับอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินความสามารถของเพื่อนๆครับเพื่อนๆสามารถไปลองทำกันดูได้นะครับแค่มีเลมอนหนึ่งลูกกับสมุดที่เขียนปากกาอะไรที่เราต้องการลบแค่นั้นครับเพื่อนๆไปลองทำกันดูนะครับได้ไม่ได้ยังไงมาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผมจะได้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆอะมันได้แต่ผมอะดันบ้าทำไม่ได้อะไรเงี้ยไม่รู้เหมือนกันนะครับลองทำดูครับได้ผลไงมาบอกผมด้วยนะจ๊ะวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชมผมทำไม่สำเร็จอีกแล้วครับเหมือนเดิมนะครับอยากให้ผมพิสูจน์เรื่องอะไรก็ส่งเข้ามาได้ครับจะเป็นทาง TikTok Facebook หรือทาง Message นี้ได้เลยครับเดี๋ยวผมจับมาพิสูจน์ให้ดูนะครับและอย่าลืมอยากออกช่องผมแบบในต้นคลิปวิดีโอนี้นะครับส่งวิดีโอตัวเองเข้ามาครับเป็น intro ของช่องผมครับต่อไปนี้ผมจะใช้วิดีโอที่เพื่อนๆส่งมาขึ้นต้นทุกวิดีโอของผมนะครับทำอะไรก็ได้แล้วพูดจบว่าคุณกำลังชม ห้าห้า Infinity หรือพูดก่อนค่อยทำก็ได้แล้วแต่นะครับจัดมาเลยครับส่งมาเยอะๆนะครับใครส่งมาก่อนก็ได้ขึ้นก่อนนะจ๊ะโอเคมีเท่านี้แหละครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับมานะครับวันนี้สวัสดีครับเลมอนหนอเลมอนเนื้ออร่อยไหมเนี่ย เปรี้ยวเหมือนกันนะ